สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามเด้อผู้ที่กด Subscribe นะครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องเสี่ยบี้ Official ขอบคุณยอดผู้กดติดตามนะครับ ตอนนี้ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆแล้วนะครับ ดันถึง เจ็ดหมื่น sub นะครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับเสี่ยบี้กับสิพยายามทำคลิปทำคอนเทนต์มานำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านแหละครับ หลังจากที่มีการเดินทางนะครับ ไปยังฝั่งสปปลาวเพิ่งกลับมาแล้วก็ได้มาส่งนะครับ ได้มาส่งอ่าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดินทางกลับอีสาน และก็ข้ามมาก็มีคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่เป็นกระแสนะครับให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ติดตามบอกได้เลยว่ายอดวิวพุ่งโอ้โหมีทั้งทัวร์มาลงเสี่ยบี้ว่าไม่น่าจะไปสัมภาษณ์ผู้บริหารเลย หรือบ่น่าเห็นคลิปนี้เลยบ่อยากเห็นเป็นประเด็นอีก แต่เสี่ยบี้ครับมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่อยากมานำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับให้ไปติดตามแหละครับว่าคิดวิเคราะห์เอาเองแหละครับอยากเชิญชวนนะครับไปรับฟังนะครับอยากเชิญชวนไปเปิดหูเปิดตาเปิดหูกว้างใกล้แบบสับปะรดนี่นะครับมีหูตาเป็นสับปะรดนี่นะครับไปลองรับฟังดูแล้วคิดวิเคราะห์ดูนะครับว่าสิ่งที่ ช่องเนี้ยช่อง YouTube ช่องนี้เขาพูดมาเป็นยังไงแล้วคิดวิเคราะห์บวกเหตุและผลนะครับคิดเอาเองครับเสี่ยบี้บ่ขอระราบระร่วงแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เป็นสายหมอลำแล้วกัน ว่าจะคิดยังไงก็แล้วแต่ท่านครับแต่เสี่ยบี้ไปฟังมาแล้วก็มีเหตุและผลที่ให้น่าคิดน่าฟังเหมือนกัน และอีกอย่างอย่างที่ เสี่ยบี้บอกแล้วครับว่าสักวันหนึ่งมันจะมีจุดใต้ตำตอนะครับจะเกิดขึ้นนะครับอย่างที่เราเป็นห่วงนั่นแหละครับอ่ามันก็เป็นจริงอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ อ่ะไปติดตามครับว่าคลิปนี้ที่เสี่ยบี้อยากนำเสนอเป็นเรื่องราวอะไรไปติดตามกันครับ นี่เลยครับกับคลิปนี้เลยครับกับคอนเทนต์นี้เลยว่า มะลิคืออะไรยังไงทำไมแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับถึงเข้าไปชื่นชอบชื่นชมนะครับกับช่อง YouTube ช่องนี้นะครับชื่อช่องว่ามะลินะสาวภูไทยนะครับหลังจากที่หลายๆคนนะครับโจมตีหรือมีกระแสกับช่องนี้สุดท้ายช่องนี้นะครับออกมาพูดหรือออกมานำเสนอเรื่องราวให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับทั้งสายหมอรอกหมอรำคณะนู้นคณะนี้ได้ติดตามหรือสายศิลปินคนนู้นคนนี้นะได้ติดตามนะครับรวมถึงเสี่ยบี้ด้วยได้เข้าไปติดตามแล้วก็โอ้โหได้ไปเฮฮา ไม่อยากเชื่อว่าน้องจะเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับที่นำเสนอเรื่องราวแบบ แฝงนะครับแบบซ่อนเร้นอ่าเหมือนสไตล์เสี่ยบี้ก็คือเล่านิทานก่อนนอนเล่านิทานให้แฟนคลับ เอฟ ซี ในสไตล์พูดถึงนิทานนะครับเปรียบเปรยนะครับในแง่มุมต่างๆให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่ ยังบ่ตาสว่างว่ายังไงฮะยังหูหนวกตาบอดอ่ะเสี่ยบี้ขอโทษขออภัยไม่ได้กล่าวถึงแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ยังหูหนวกตาบอดนะอ่าหมายถึงว่าคนที่ยังไม่รับรู้อ่าคนที่ยังไม่รู้เรื่องราวต่างๆ ที่จะเอามาผสมผสานมาคิดวิเคราะห์นะครับ ว่าเออจริงไหมหรือไม่จริงหรือเป็นอย่างไรหรือยังไงกันแน่นี่แหละครับอ่าให้ท่านไปติดตามเอาด้วยกัน น้องคนนี้พูดได้ดีมากนะครับ แล้วก็นำเสนอเรื่องราวนะครับให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับได้ดีมาก แต่ส่วนหนึ่งส่วนใดก็ขึ้นอยู่กับท่านแหละครับ ขึ้นอยู่กับแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าท่านเสพมาแล้ว เอาตาชั่งชั่งแล้วนะครับ คิดวิเคราะห์บวกลบคูณหารแล้วท่านคิดยังไง อันนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคลนะครับขึ้นอยู่กับมุมมองที่ท่านนะครับว่าจะเดินสายไหนกลางขวาซ้ายหลังนั่นแหละครับ บนเส้นทางนะครับมีทุกทิศทุกทางครับอยู่ที่ท่านจะเลือกเดิน อยู่ที่ท่านจะเลือกสนับสนุนนั่นแหละครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดเสี่ยบี้บอกได้เลยว่าน้องคนนี้น่าติดตามจริง ๆ แล้วก็อีกอย่างคือน้องก็ให้กำลังใจนะครับกับคณะวงหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดนะครับ และมีเรื่องราวอะไรก็จะแจ้งข่าวแจ้งเตือน เพราะอีกอย่างคืออะไรครับ น้องอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ น้องอยู่ฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งสปปลาว แล้วก็น้องก็อยู่ทางแขวงสะหวันนะเขตด้วยนะครับ น้องก็เอาเรื่องราวต่างๆนะครับ ของศิลปินฝั่งซ้ายมานำเสนอให้กับฝั่งไทยเราได้รับรู้รวมถึงน้องก็นำเสนอเกี่ยวกับข้อมูลนะครับของหมอลำนะครับฝั่งไทยนะครับ ไปนำเสนอกับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับฝั่งซ้ายให้ได้รับรู้นั่นนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เกื้อกูลนะครับ เหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ เหมือนเสี่ยบี้ไปที่ประเทศลาวสปปลาวมาเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้ก็ไปเกือบอาทิตย์เหมือนกันนะครับ ก็พี่น้องฝั่งซ้ายที่นครหลวงเวียงจันทร์ก็ให้การต้อนรับนะครับ ให้การสนับสนุน แล้วก็ให้การเป็นพี่เป็นน้องเป็นอ้ายฮักเป็นน้องฮักนะครับครับสำหรับครอบครัวนะครับ ดูแลกันมีอะไรก็ช่วยเหลือตักเตือนกันนะครับ มีอะไรก็บอกเล่ากันนะครับ ด้วยความฮักแพงนี่นะครับเป็นสังคมของพี่น้องฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับอ่าซึ่งดูแลฮักแพงกัน แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นก็มาติดตามแล้วกันนะครับ ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรนะครับ เป็นประเด็นตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่างให้กับศิลปินที่อยากจะเดินทางเข้ามาตามหาฝันที่อยู่ฝั่งไทยยังไง แล้วก็เป็นเรื่องราวนะครับตักเตือนนะครับ สายหมอรำนะครับ สายผู้บริหารวงการหมอรำฝั่งไทยด้วยนะครับ เป็นเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่เสี่ยบี้อยากนำเสนออยากฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ว่ามะลินะครับ คืออะไรยังไงมะลิเป็นใครมาจากไหนมะลิมาเล่านิทานก่อนนอนให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี แบบไหนยังไง ฝากไปติดตามช่องน้องด้วยนะครับ ชื่อช่องว่ามะลิสาวภูไทยนะครับอตอนนี้ผู้ติดตามน้องก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆเห็นว่าบอกว่าเมื่อวานนะครับ น้องเดินทางมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมามา ร่วมนะครับแสดงความยินดีด้านหน้าเวทีให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราด้วยนะครับฝากไปติดตามเรื่องราวดีๆก่อนนอนนะครับเป็นเรื่องราวนิทานนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับแอบแฝงข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับก่อนนอนให้พอนอนหลับล่ะครับเสี่ยบี้ก็มีแอบเข้าไปฟังอยู่นะครับพอได้อาศัยนะครับกล่อมหลับกล่อมนอนแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เออเราเหลือเชื่อเป็นเรื่องราวที่เออบ่อยากเชื่อว่ามีจริงด้วยเหรือเรื่องราวแบบนี้นะครับมีแบบนี้ด้วยหรืออ่าอ่ามีแบบนี้ด้วยหรือกับการปรุงแต่งกับการเสริมอรรถรสนะครับกับนิทานนั่นแหละนะครับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามแล้วกันแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับอืมสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้ออนทัวร์อยู่ที่ภาคอีสานนะครับฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่ใกล้นะครับหน้างานนะครับฝากไปติดตามแล้วกันเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดเด้อเดี๋ยวจะมีไลฟ์สดกลุ่มปิดฝากติดตามทางเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจด้วยแล้วกันนะครับน่าจะมีวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดหรือเปล่านะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหกนี่แหละเห็นโพสต์กันอยู่นะครับว่าอาจจะมีนะครับก่อนที่จะเดินทางลงมากรุงเทพอีกรอบหนึ่งในการออนทัวร์นะครับโซนกรุงเทพปริมณฑลอีกรอบหนึ่งก็คืองานของป๋าช่วยพาม่วนเจหลีพาเพลินนะครับที่จะมาออนทัวร์ที่ หมอชิดสองนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับในวันที่ ยี่สิบนะครับยี่สิบเอ็ดน่าจะเป็น ข้างปั๊มนะครับฉลองกรุงยี่สิบสองนะครับลาดกระบังนะครับ ฉลองกรุงยี่สิบเก้านะครับลาดกระบังอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะเป็น แอล จี ปลวกแดงนะครับอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดินทางกลับอีสานอีกแล้วนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับของวงการหมอลำหลังจากที่เจอพายุนะครับแล้วก็ชั่วโมงนี้บอกได้เลยว่าสายหมอลำเริ่มเปิดทุกคณะแล้วครับเริ่มเปิด วงทุกคณะและเริ่มเดินสายกันทุกคณะแล้วก็ฝากติดตามแล้วกันว่าวงไหนแสดงที่ไหนวงไหนทำการแสดงอะไรยังไงรวมถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจที่เราฮักแพงที่เราเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ตัวยงทุกคนทุกท่านและอย่าลืมอย่าพลาดนี่แหละอีกช่องหนึ่ง ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับทางช่องเสี่ยบี้ Official ด้วยนะครับติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆที่เสี่ยบี้อยากนำเสนอถ้าว่างเว้นจากงานถ้าว่างเว้นจากธุระเสี่ยบี้ก็จะมาทำคลิปทำคอนเทนต์นำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ให้ติดตามเรื่อยๆนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมอย่าพลาดกดกระดิ่งอ่าติดตามคอนเทนต์ไว้ด้วยกดบักกะโลงเนี่ยนะครับติดตามคอนเทนต์ไว้ด้วยอย่ากดสองครั้งนะกดแค่ครั้งเดียวพอนะครับแล้วก็จะมีคลิปดีๆมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านดันให้ถึงแสน Subscribe ครับขอรับโล่รับรางวัลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องน้อยๆนี้หน่อยนะครับอ่าเสี่ยบี้ฝากไว้เท่านี้ครับสุดท้ายท้ายคลิปครับเสี่ยบี้ก็ขออำนวยอวยพรอวยชัยนะครับให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกผู้ทุกคนแล้วกันครับผมคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ